มาทานส้มตำมื้อเที่ยงกันค่ะ วันนี้ไม่ได้ตำเองนะ วันนี้สั่งมา หนึ่งกล่อง รวมทิปแล้ว ยี่สิบเอ็ด เหรียญ หกร้อย กว่าบาท เผ็ดมาก อือหือ ร้านนี้นะคะ สั่งมาจากร้านสายใจไทยซานฟรานซิสโกนะทุกคน เวลาจะทานส้มตำปูปลาร้าจะคิดถึงร้านนี้ เพราะว่าใกล้ ใกล้กับที่ร้านดอกไม้ของธัญญานะคะ แล้วก็ปลาร้าเขาหอม สดชื่น อืม หยวกมะนาว เผ็ด สดชื่น อืม